สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเล่าเรื่อง aphrodite วันนี้นะคะ เราจะขอมาขยายเรื่องราวความรักเรื่องนึงของเธอค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดอีกเยอะแยะเลยค่ะ ซ่อนอยู่ แล้วมันก็น่าสนุกดีเหมือนกันค่ะ แล้วมันก็ถือเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความรักของเธอกับชายหนุ่มรูปงาม ที่แม้แต่เทพเนี่ยก็เกินจะต้านทานเสน่ห์ของเขาค่ะ เขาก็คือ Adonis นั่นเอง เทพบุตรที่หล่อเหลาเอาการ ถึงขั้นที่ aphrodite เนี่ยนะคะ ยอมที่จะท้าชนกับ Persephone เทพีแห่งยมโลกใช่ละค่ะ แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวตำนานของความรักการตายการเกิดใหม่ ที่ก็ต้องถือว่าเป็นความรักครั้งหนึ่งที่สุดแสนจะสะเทือนใจของเธออย่างแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวของ Adonis เนี่ยนะคะ มันเริ่มต้นมาจากคำโอ้อวดของพ่อคนหนึ่งค่ะ ซึ่งก็คือกษัตริย์ซินิรัสแห่งอัสซีเรีย แต่ในบางตำนานเนี่ยก็จะเรียกชื่อกษัตริย์องค์นี้ว่าทีอัสนะคะ เขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งค่ะ ที่สวยงามจับใจชื่อว่ามีราค่ะ งามแค่ไหนไม่รู้แหละ แต่งามถึงขั้นว่า ซินิรัสเนี่ยกล้าที่จะไปเปรียบความงามของลูกตัวเองเนี่ยกับเทพี aphrodite ค่ะ และแน่นอนนี่คือประโยคที่ไม่ควรจะพูดที่สุดในเรื่องราวตำนานเทพปกรณัมกรีก ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่รู้เนาะ ก็น่าจะอยู่ในยุคเดียวกันยังกล้าอีกเนาะ ซึ่งไม่ต้องเดาเลยค่ะ ความงามอันเป็นศักดิ์ศรีของเธอเนี่ย เมื่อโดนเปรียบเทียบหรือลบหลู่ขนาดเนี้ย ก็โกรธเป็นอย่างมากแน่นอน แล้วถ้าโกรธแล้วจะอยู่เฉยๆเนี่ย ก็แปลว่าน่าจะเป็น aphrodite ตัวปลอม โกรธแล้วก็ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นว่าใครมันจะแน่ไปกว่าฉันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยสั่งให้ลูกชายสุดแสบของเธอนั้น ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากอีรอส หรือว่าคิวปิดที่เรารู้จักนี่แหละค่ะ สั่งให้ใช้ลูกศรเนี่ยไปทำให้ไมร่าเนี่ยหลงรักพ่อของตัวเอง ก็คือกษัตริย์ซินิรัส เคยตกลงกันแล้วนะคะ ห้ามหาเรื่องราวศีลธรรมจรรยาบรรณใดๆทั้งสิ้น จากตำนานเทพกรีกเด็ดขาด ฟังเอาสนุกสนุกเท่านั้นค่ะ พอโดนสอนเข้าไปแล้ว มันก็เป็นสอนที่ทรงอิทธิฤทธิ์มาก เกินกว่าใครจะต้านทานได้ค่ะ ก็เลยทำให้ไมร่าแล้วก็พ่อของเธอเนี่ยหลงอยู่ในกลภวังค์ของความสัมพันธ์ต้องห้ามค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งค่ะ เมื่อซินิรัสเนี่ยได้รู้ความจริงว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับเขา และเรื่องราวมันรุกล้ำเกินเลยเข้ามาขนาดไหนแล้วเนี่ย เขาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และเขาก็สาบานว่าจะต้องไมล่าลูกสาวของตัวเอง ก็เกิดการตามล่าเพื่อที่จะจัดการเธอให้หายไปจากโลกนี้ ไม่รู้ไปรู้ความจริงตรงไหนมานะ แต่ในความคิดเราเนี่ย ตัวลูกนี่น่าสงสารแบบพีคๆเลยนะ คราวนี้ไมล่าจะทำยังไงคะ ก็ทำอะไรไม่ได้ หนีตายอย่างเดียว หนีตายไปแล้วก็ไปขอสวดภาวนาเพื่อให้เทพเจ้าเนี่ยช่วยเหลือเธอหน่อย เทพเจ้าเนี่ยก็เกิดความสงสาร ก็เลยแปลงร่างเธอเนี่ยให้กลายเป็นต้นไม้ อันนี้คือสงสารนะ แปลงร่างให้ไปเป็นต้นไม้เลย หนีไม่ได้อีกต่างหาก ไปไหนก็ไม่ได้ด้วย อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าสงสารอันใด แต่ที่สำคัญค่ะ เรื่องนี้มันกลายเป็นการกำเนิดต้นไม้ชนิดหนึ่งขึ้นมา ก็คือต้นไมราที หรือว่าต้นไม้หอมนี่แหละค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ความซวยซ้ำซวยซ้อนก็บังเกิด เป็นต้นไม้ก็เป็นให้แล้ว ใดๆจะสู้เป็นต้นไม้ที่ท้องได้ เมื่อระยะเวลาผ่านไป เก้า เดือนค่ะ ท้องของเจ้าหญิงไมราเนี่ยก็โตขึ้นมาพร้อมที่จะให้กำเนิดลูกออกมาค่ะ และเนี่ยค่ะก็คือการกำเนิดเกิดขึ้นของ Adonis เขาว่ากันว่าเป็นหนุ่มน้อยที่งดงามยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก แต่ว่าบางตำนานนะนะคะ เขาก็บอกว่าการกำเนิดของ Adonis เนี่ยก็คือมาจากว่าพ่อของไมราเนี่ยนะคะ ตามมาเจอแล้วก็ใช้ลูกศรเนี่ยยิงจนกระทั่งไมราเนี่ยมีเลือดออกมา แล้วเลือดนั้นนะคะ ก็กำเนิดเกิดมาเป็น Adonis แต่ว่าเราจะขอเล่าในเวอร์ชั่นที่ท้องแล้วก็คลอดออกมาแล้วกันเนาะ จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น บุพเพสันนิวาสก็ทำงานค่ะ ทำงานตั้งแต่ยังเป็นทารกเนี่ยแหละ ก็คือ aphrodite เนี่ยไปไหนมาไม่รู้ แล้วก็มาเจอทารกน้อย Adonis แล้วเจอครั้งแรกด้วยนะคะ ถึงกับตกตะลึงในความหล่อเหลาเอาการของทารกน้อย หรือก็คือว่าเป็นทารกที่มีความงามอย่างมากนั่นแหละค่ะ เธอก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย เด็กคนนี้มันคือแบบหล่อไม่ไหว จะทิ้งไว้ให้เทพีองค์ใดบนโลกเนี่ย มาเจอมาเจอเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ จะไม่ทำอะไรเลยก็ผิดวิสัยของนาง ก็เลยต้องจัดการเก็บ Adonis ไว้ ไม่ให้ใครมาเห็น โดยที่เธอเนี่ยนะคะ เอา Adonis เนี่ยไปฝากไว้กับเทพีเพอร์ซิโฟเน่ ลงไปฝากถึงยมโลกเลยค่ะ เพอร์ซิโฟเน่เนี่ยนะคะ ก็เลยรับเลี้ยงดู Adonis ใน Underworld ค่อยๆเลี้ยงฟูมฟัก ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ คือขนาดเป็นทารกเนี่ยยังฉายแววหล่อขนาดณเดชน์ขนาดนั้น โตขึ้นมามันจะไปเหลืออะไรถูกไหมคะ และแน่นอน เพอร์ซิโฟเน่เขาเห็นของเขาอยู่ทุกวัน มันจะไม่หลงรักหลงไหลได้อย่างไร และเมื่อเกิดการหลงรักขึ้นทั้งสองเทพี ปัญหามันก็เกิดขึ้นตรงนี้นี่แหละค่ะ จนกระทั่งทำให้ต้องเกิดการตัดสินเพื่อยุติการทะเลาะกันค่ะ และแน่นอนคนที่จะเข้ามาตัดสินเรื่องนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ เขาเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับทุกสถาบัน เขาก็คือซุสเทพสูงสุดของเรานั่นเองค่ะ โดยซุสนะคะ เขาตัดสินว่าในหนึ่งปีเนี่ยจะให้ Adonis เนี่ยใช้เวลาอยู่กับเพอร์ซิโฟเน่สี่เดือน แล้วอีกสี่เดือนเนี่ยนะคะ ก็ให้ Adonis เนี่ยขึ้นไปอาศัยอยู่กับ aphrodite ส่วนอีกสี่เดือนที่เหลือเป็นสี่เดือนสำหรับตัวของ Adonis เอง ซึ่งเขามีอิสระที่จะเลือกอยู่กับใครหรือว่าไม่อยู่กับใครก็ได้ ก็คือตามใจเขานั่นแหละ แต่สุดท้ายในเมื่อนี่มันเป็นเรื่องของ Adonis กับ Aphrodite ดังนั้นเราก็เดาได้ไม่ยากว่า สี่ เดือนที่เหลือของ Adonis เนี่ย เขาก็เลือกอยู่กับ Aphrodite ค่ะ มันแปลว่าเขาได้อยู่กับ Aphrodite ถึง แปด เดือนเต็มๆต่อปีนั่นเอง คราวนี้เราข้ามมาดูกันที่ความสนใจของ Adonis นิดนึงว่าเขาเนี่ยมีความหลงใหลได้ปลื้มกับอะไรบ้าง Adonis เนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นหนุ่มนักล่า หลงใหลในการล่าสัตว์ ซึ่งการที่เขาหลงใหลการล่าสัตว์อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันก็เป็นอันตรายเนาะ มันก็ทำให้ Aphrodite เองเนี่ยไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่ แล้วก็มีการตักเตือน Adonis หลายต่อหลายครั้งมากเลยค่ะว่า เฮ้ยแบบมันอันตรายมาก คือ Aphrodite เองเนี่ยก็กลัวว่า Adonis เนี่ยจะได้รับบาดเจ็บหรือว่าเกิดอันตรายอะไรที่รุนแรงขึ้นมา แต่ว่า Adonis ฟังไหมคะ ไม่ฟังค่ะ เพราะว่าถ้าฟังเนี่ยมันจะไม่มีอะไรให้เล่าต่อ เพราะฉะนั้นต้องไม่ฟังค่ะ เรื่องมันจะดำเนินต่อไปได้ จนวันหนึ่งค่ะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันแต่ว่าคาดคิดไว้เนี่ยก็เกิดขึ้น วันหนึ่งเนี่ยนะคะ ขณะที่เขาอยู่ในป่ากำลังล่าสัตว์ในเมืองไบบลอสนะคะ เขาก็โดนหมูป่าเนี่ยพุ่งชน และน่าจะโดนเขี้ยวมันนะคะ ทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าบางตำนานก็บอกว่าหมูป่าตนเนี้ยคือเทพเจ้าแอเรสเนี่ยแปลงตัวมา ถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูคลิปของ Aphrodite เทพเจ้าแอริสนะคะ ก็คือชู้รักเรือล่มคนหนึ่งของ Aphrodite นั่นเอง ก็เป็นไปได้ที่จะเกิดการหึงหวง เพราะว่าเทพีของเราเนี่ยสวยจับใจสุดๆไปเลย อ่ะ เอาเป็นว่าเราไม่รู้แหละว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ จะเป็นหมูป่าจริงหรือว่าหมูป่าที่ปลอมตัวมา เอาเป็นว่าสุดท้ายอ่ะเขาบาดเจ็บสาหัส Aphrodite เนี่ยนะคะ ก็ได้ยินเสียงเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น อาจจะเป็นเสียงร้องของ Adonis เนี่ยนะคะ ก็เลยรีบย้อนกลับมา แล้วก็มาพบเข้ากับเหตุการณ์สะเทือนขวัญสุดๆ เขาก็เลยรีบเข้าไปดู Adonis แล้วก็เทน้ำทิพย์วิเศษเนี่ยนะคะ ลงไปที่บาดแผลเพื่อหวังจะให้มันสมาน แล้วก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เดชะบุญค่ะ น้ำทิพย์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสมานแผลของ Adonis ได้ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เหตุการณ์ตรงนี้ก็เป็นการกำเนิดขึ้นของดอกไม้อีกชนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าเลือดของ Adonis เนี่ยผสมกับน้ำทิพย์วิเศษอันนี้ แล้วก็ค่อยๆไหลหยดไปตามพื้นดิน ทำให้กำเนิดเกิดเป็นดอกไม้แอนนิโมนีหรือว่า windflower ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีสีแดงเหมือนกับเลือดของ Adonis และส่งกลิ่นหอม ซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับน้ำทิพย์วิเศษของ Aphrodite ค่ะ และแม่น้ำที่เลือดของ Adonis เนี่ยได้ไหลลงไปผสมก็กลายเป็นสีแดง และก็ถูกขนานนามว่า เป็นแม่น้ำ Adonis ค่ะ และแม่น้ำที่ถูกกล่าวถึงในตำนานเนี่ยนะคะว่าเลือดของ Adonis ไหลผ่านเนี่ยมันมีอยู่จริงด้วยนะคะ แม่น้ำสายนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศเลบานอนค่ะ มีชื่อเรียกว่าแม่น้ำอิบราฮิมค่ะ เราอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยแม่น้ำเนี่ยก็จะถูกเรียกว่า Adonis River อยู่นะคะ ในบริบทของการเล่าถึงประวัติศาสตร์แล้วก็ตำนานเนาะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ หรือว่าโดยเฉพาะหลังที่มีฝนตกเนี่ยนะคะ น้ำในแม่น้ำนี้เนี่ยนะคะ จะมีสีแดงค่ะ เนื่องจากมันมีการชะล้างตะกอนดินที่มีธาตุเหล็กออกไซด์สูงจากภูเขาเนี่ยไหลผ่านลงมา ซึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้เองเนี่ยแหละค่ะ ที่เชื่อกันว่าเป็นตำนานที่มาของตำนานที่ว่าแม่น้ำกลายเป็นสีแดงจากเลือดของ Adonis นั่นเอง แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เขาจะไม่ได้ใช้เรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่า เอ่อ Adonis River แบบมีที่มาเกี่ยวพันกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะเนี่ยจะไม่หลงรักเรื่องเทพเจ้ากรีกได้ยังไง คราวนี้กลับมาที่เนื้อเรื่องของเราค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ อย่างที่เราทราบๆมันก็ทำให้ aphrodite เนี่ย เสียใจเศร้าใจเป็นอย่างมาก จนซุสเนี่ยได้เห็นน้ำตาของ aphrodite เข้า ก็เลยรู้สึกสงสาร คราวนี้เขาก็เลยจัดการให้ Adonis เนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ แต่ว่ามันมีข้อกำหนดอยู่ค่ะ เพราะว่าการกลับมาของเขาเนี่ยเขาจะสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วมาอยู่บนโลกมนุษย์ได้เนี่ยนะคะ ในหนึ่งปีเนี่ยจะมีหกเดือน ส่วนอีกหกเดือนหลังเนี่ย Adonis จะต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในยมโลกหรือว่า Underworld ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็มีหลายคนที่มีการพูดว่าตำนานนี้เป็นการเปรียบได้กับว่าการผลิบานแล้วก็การเหี่ยวเฉาของพันธุ์พืช เพราะว่าในฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนที่ Adonis อยู่กับ aphrodite เนี่ย พืชพันธุ์ก็จะงอกงามเจริญสมบูรณ์ค่ะ แต่พอในฤดูหนาวที่เขาหายไป แล้วก็ลงไปอยู่ Underworld เนี่ย ทุกอย่างก็จะเงียบเหงา โลกก็จะหม่นหมองไร้รักสุดๆ Adonis เนี่ยนะคะ เขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งความงาม การเกิดใหม่ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เรื่องราวความรักครั้งนี้ของเทพี aphrodite เนี่ยนะคะ มันแสดงให้เราเห็นว่าถึงแม้เขาจะเป็นเทพีแห่งความรักความงามและความเสน่หาเนี่ย แต่ความรักครั้งนี้ที่เขามีต่อ Adonis เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องหน้าตาของ Adonis แต่มันยังแสดงให้เราเห็นถึงความรักความเสียสละ การรอคอย แล้วก็การต่อสู้เพื่อความรัก ซึ่งมันก็น่าจะถือเป็นความรักครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่จริงจังและลึกซึ้งที่สุดของ aphrodite เลยก็ว่าได้ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Adonis นะคะ เทพบุตรหนุ่มรูปงาม อีกหนึ่งในคนรัก ซึ่งถือเป็นคนรักที่สุดของ aphrodite เลยก็ว่าได้ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเรื่องราวตำนานฟังเพลินๆแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Boredom Story กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าเพื่อให้ไม่พลาด ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันค่ะ ว่าเราจะเอาเรื่องราวของเทพองค์ไหนมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ